ในหัวข้อนี้จะมาแนะนำตัวอย่างการคำนวณหาค่าของเลขยกกำลัง จากตัวอย่างนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอยู่สองอย่างก็คือ ค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือตัวเลขฐาน และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นส่วนของเลขที่ใช้ในการยกกำลัง และผลที่ได้จะอยู่ช่องหลังสุดนะครับ ส่วนตัวอย่างฟังก์ชันที่ใช้ในการทำงานตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันที่สำเร็จรูปแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ต้องพิมพ์ลงไปนะครับ เราสามารถที่จะเลือกมาใช้งานได้ มาตัวอย่างที่แนะนำครับ คลิกที่ชีตสอง จะมีค่าเริ่มต้นและก็ตัวเลขยกกำลัง คลิกที่ช่องเซลล์ที่เราต้องการให้แสดงผล จากนั้นให้มาที่เมนู Insert หรือว่าแทรก และคลิกที่ฟังก์ชัน กด คอนโทรล เอฟ สอง ที่คีย์บอร์ดก็ได้ ที่ฟังก์ชันนั้นให้เลือกประเภทนะครับ เลื่อนลงมาที่ทางคณิตศาสตร์ และที่ฟังก์ชันนั้นเลื่อนให้เป็นตัว P นะครับ power จากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไป ที่ด้านบนนั้นจะเป็นตัวเลขฐานนะครับ ให้เราคลิกที่ช่อง Shrink แล้วก็เลือกตัวเลขฐานก็คือ สิบห้า ด้านหน้า คลิกที่จำนวนสูงสุดนะครับ เพื่อกลับไปที่หน้าต่าง แล้วก็เลือกที่เลขยกกำลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกที่ช่องนี้นะครับ กลับไปที่หน้าต่างตัวช่วยการสร้างฟังก์ชัน และก็คลิกที่ปุ่มตกลง และที่ช่องด้านหลังตรงนี้จะเป็นผลที่ได้นะครับ ในส่วนของ สิบห้า ยกกำลังสอง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า และช่องเซลล์ที่เหลือเราสามารถใช้วิธีการเดียวกันได้ แต่ในกรณีที่มีเซลล์อยู่หลายๆช่อง เราใช้วิธีการคัดลอกโดยคลิกที่ช่องเซลล์ที่มีสูตรอยู่แล้ว คลิกขวาเลือกคัดลอก และมาที่ช่องเซลล์ที่เราต้องการ คลิกขวาและเลือกวาง เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ในส่วนของการคำนวณหาค่าตัวเลขยกกำลังได้ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ ผมเลือกฟังก์ชัน random นะครับ ซึ่งเป็นการ random ค่าที่เรากำหนดนะครับ เราเรียกว่า random between นะครับ ก็วิธีการทำงานนะครับ ก็คลิกที่ช่องเซลล์ที่เราต้องการก่อน แล้วก็เลือกคลิกที่ตัวฟังก์ชันวิศาสตร์นะครับ จากนั้นให้เลือกประเภทนั้นเป็นทางคณิตศาสตร์ และก็เลือกที่ random นะครับ จะมี random กับ random between นะครับ ผมเลือกที่ random between จริงๆแล้วได้ทั้งสองอันนะครับ แต่ว่าผมต้องการที่จะกำหนดช่วงของตัวเลขลงไปด้วยนะครับ คลิกที่ปุ่มถัดไป ด้านล่างตรงนี้ก็คือขอบเขตของตัวเลขที่เราจะใช้นะครับ ผมก็จะใช้ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สามสิบ ดูบ้างนะครับ ด้านบนนั้นเป็น สามสิบ นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตกลงได้เลยนะครับ เราจะเห็นสูตรที่เราใช้ก็คือ random between นะครับ ในวงเล็บเป็น หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ แล้วก็ค่าที่ได้จะเอามา random ลงไว้ในช่องเซลล์ที่เราต้องการ สำหรับสูตรที่เราใช้นั้น copy หรือว่าคัดลอกได้ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็เลือกวางนะครับ ในช่องที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้ คอนโทรล วี ก็ได้ และในกรณีที่เราต้องการสร้างกลุ่มตัวเลขขึ้นมาเป็นกลุ่มเลยนะครับ ก็เลือกพื้นที่ทั้งหมด แล้วก็ Ctrl V ก็ได้เช่นกัน ตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในนี้นะครับ ก็จะอยู่ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สามสิบ นั่นเอง ก็ลองเอาไปเลือกใช้กันดูนะครับสำหรับฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ครับ